ที่สุสานมูลนิธิไตรคุณธรรมค่ะซึ่งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองรีอำเภอเมืองชลบุรีนะคะนางสาวรพัฒรดาระฆังทองค่ะแล้วก็พร้อมเพื่อนๆในกลุ่มด้วยค่ะได้ทำพิธีจัดเลี้ยงหมูกระทะแก่หลุมฝังศพที่ไม่มีญาตินะคะซึ่งอยู่ที่ในสุสานแล้วก็นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์อีกห้าจอค่ะมาฉายให้ผีดูพร้อมทั้งจัดเตรียมกระดาษเงินกระดาษทองเครื่องใช้บ้านรถยนต์ในพิธีกงเต็กค่ะเพื่อที่จะเผาให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ได้รับตามความเชื่อของคนจีนและคนไทยเชื้อสายจีนนะคะนอกจากนี้ค่ะนางสาวนวพรแสงย้อยและเพื่อนค่ะก็ยังได้แต่งเป็นผีมาร่วมพิธีด้วยค่ะอ้าวนะ
นี่ นี่
คือเอาให้สมบทบาทกันไปเลยทีเดียวค่ะ นางสาวลภัสราดาเขาบอกว่าเป็นการเลี้ยงขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางและคนที่มาร่วมงานค่ะที่มาเนี้ยก็จะมีโชคดีด้วยร่วมกันจัดงานร่วมกันเกือบร้อยคนด้วยกันค่ะ
อืม
ซึ่งก็ได้โชคร่วมกันนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะสิบล้านบาทค่ะ
เท่าไหร่ฮะ อื้อหือ
หนังเนี่ยมาฉายกันห้าจอกันเลยทีเดียวจอละสองเรื่องเลี้ยงหมูกระทะกันร้อยเตาเลยค่ะทำโรงทานให้คนได้กินด้วยเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผีไม่มีญาติหลุมฝังศพที่นี่ประมาณ ห้าพัน หลุมด้วยกันค่ะแล้วก็ร่วมกันกับเพื่อนนะคะโชคดีแล้วก็ขอบคุณที่ได้ให้โชคได้เงินไปตลอดชีวิตแล้วก็การแต่งตัวเป็นผีเพราะว่าถือว่าเรามีเพื่อนเป็นผีค่ะเลยแต่งผีเป็นเพื่อนเขาซะเลยเพราะว่าเขาทำให้เราได้โชคแล้วก็ได้งานได้เงินเยอะมากๆด้วยนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการเลี้ยงไก่ เค เอฟ ซี เลี้ยงหมูหันแล้วก็กุ้งย่างให้กับชาวบ้านในพื้นที่ได้กินด้วยค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้ซื้อโลงศพให้กับศพไม่มีญาติเนื่องจากมีคนตกไปในหลุมที่ไม่มีฝาปิดนะนะคะแล้วก็มีหลายคนค่ะได้เอาน้ำมาล้างเช็ดถูก็ยังเห็นมีเลขอีกด้วยนะคะ เลขหกสามแปดหนึ่งค่ะบางคนก็เห็นเป็นเลขหกสามสองหนึ่งบ้างนะคะโดยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเอาไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ
อืม อืมกำลังจะบอกว่าไม่ต้องแห่กันไปนะ แต่ว่าไม่น่าจะทันแล้วล่ะ